เด็กเอ็น ดอท คอม มีงานจริงไหม ไปดูกลุ่มหลังบ้านกันค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแจ้งงานภายในของเว็บ เด็กเอ็น ดอท คอม เมื่อมีลูกค้าต้องการน้องๆทำงาน ก่อนที่เราจะแจ้งงานในกลุ่ม Telegram ใหญ่ที่มีน้องๆ standby รับงานอยู่ เราก็จะแจ้งงานกันภายในก่อนแบบนี้นะคะ เราจะไม่รับงานเสื่อมเสีย ไม่รับงานผิดกฎหมาย ไม่มีงานขายบริการ มีแค่งานพริตตี้ พิธีกร นายแบบ นางแบบ เอนเตอร์เทนเนอร์ สร้างสีสัน MC PR PG แล้วก็งานลงแท็กร้านต่างๆนะคะ มีทั้งในกรุงเทพ ชลบุรี พัทยา ระยอง เชียงใหม่ อุดร ขอนแก่น ภูเก็ต เกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ เมื่อเราให้น้องๆไปทำงานแล้ว เราจ่ายค่างานเสร็จ เราก็จะมาปิดงานโดยมาโน้ตในกลุ่มตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หนุ่มๆ สาวๆ ไปทำงาน จ่ายค่างานเสร็จก็จะโน้ตไว้ในไลน์กลุ่มแบบนี้ค่ะ แคปหน้าจอบางส่วนไว้ให้ดูเพิ่มเติมได้ที่หน้าโพสต์นะคะ ในกลุ่มงานนอกจากจะมีงานจาก เด็กเอ็น ดอท คอม แล้ว ก็ยังมีงานจากเพื่อนๆ สมาชิกในกลุ่ม เพื่อนๆ สามารถแจ้งงานและเลือกรับงานได้เองเลยนะคะ กลุ่มเราจะเป็นกลุ่ม Telegram มีสมาชิกได้ถึง สองแสน คน รับเข้ากลุ่มเฉพาะคนทำงานจริง สนใจเข้าร่วมกลุ่มงาน ติดต่อแอดมินส่งโปรไฟล์ได้เลยค่ะ